ตอนนี้ผม Besperz วันนี้มันอยู่ในเกม Tower of Fantasy นะฮะ อ่า พบกันอีกแล้วกับเกมนี้นะ ซึ่งถ้าผมมาเกมนี้แน่นอนคอนเทนต์ก็ต้องเป็นกาชา ซึ่งผมไปนั่งหาเก็บมาได้เรียบร้อย ทั้งหมด แปดสิบ โลกับอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ โลนะฮะ จะรีรอช้าไป ดูครั้งแรกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนิดนึง ขวัญกำลังใจริบหรี่ไป ข้ามไปเลย กดไปอีก ข้ามไป อืม ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม ข้ามไปอีก ไป ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เฮ้ย ได้ทุกคน ได้ห้าดาวตัวแรกแล้ว อ่า จากสีม่วงนะฮะ ได้ห้าดาวตัวแรกมานะฮะ เป็นตัวโครนะ มีดสายฟ้า ไปต่อ อย่ารีเราช้า อ่ะ หมดนะ ตู้ม่วงผมได้ไปตัวหนึ่งฮะ ยังเหลือตู้ส้ม ซึ่งผมมีชนการันตีแน่นอน ผมได้รับประกันได้ตัวหนึ่งนะทุกคน แต่ผมอยากได้มากกว่าหนึ่งตัวนะฮะ เพราะงั้นไป ดูรอบแรกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ อืม กำลังใจริบหรี่ทุกครั้งเลย ข้ามไป ธนูขนในติงเกล ข้ามไปอีก จอมทุบอีกแล้ว พี่จะทุบหน้าน้องแล้วนะตอนเนี้ย ข้ามไปอีก ข้ามไปปุ๊บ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 อืม ธนูขนในติงเกลฮะ เงาสายฟ้า ปึ๊บ ข้ามไป ผมไม่อยากดูคาถานะฮะ กี่โลแล้ว อ่า อ่ะ โลที่เจ็ดสิบ ข้ามไปอีก อ่า ไม่มา ไป การันตีละ ดูสิตัวอะไรจะออก อืม ดูเพื่อสร้างขวัญกำลังใจนะครับผม ออกน้ำแข็ง อุ้ยมา อะ โอ้ นึกว่าจะได้ครูมาฆ่าไปเลย โอ้โห โอ้ ผมมีแล้วอะดี เวรกรรม เหลือยี่สิบรอบไป ผมไม่หวังอะไรละยี่สิบรอบ การันตีทุกรอบเลย อ่ะจอมทุบ อือ อ่า งาสายฟ้า หมดสรุปผลลัพธ์วันนี้นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบวกแปดสิบโล ได้ห้าดาวมาสองตัวนะฮะ เอส เอส อาร์ สองตัวแหม่ ดวงของผมนี่มันเกลือจริงๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ